คิดใช่ไหม ว่าสิ่งที่ฉันทำ ดูเหมือนคนใจดำ ไม่แคร์เธอบ้างเลย นานเพียงใด ก็ดูฉันเฉยเมยไม่คิดที่จะเอ่ยให้เธอได้รู้ใจ
ไม่ต้องกลัวนะ
เธอเจ็บปวดขอ
ผมไม่ทำอะไรคุณหรอก
แต่เธอไม่มีวันเข้าใจ ว่ามันเจ็บกว่าเธอมากเท่าไร ที่ต้องทำไปอย่างนั้นก็คนอย่างฉันรักใครไม่
ที่นี่ที่ไหน
ไม่ต้องมา
ห้องผมเอง
หรอกน้ำตา ให้มันตายไปช้าๆกับหัวใจเดียวดาย
ฤาษี ฤาษีจะฆ่าฉัน
ใจเย็นก่อนนะ คุณปลอดภัยแล้ว
ใจฉันมันละลายทรมาน
คุณช่วยฉันไว้
อย่าสนใจเลย
แล้วฤาษีคนนั้นล่ะ
ไม่ต้องห่วงนะ ต่อไปนี้ จะไม่มีใครทำร้ายคุณได้อีก
ท่านเมฆาครับ ท่านเมฆาครับ
คุณรอผมก่อนนะ เดี๋ยวผมมา มีอะไร
ท่านประมุขเรียกพบครับ
งั้นก็เฝ้าไว้ ห้ามใครเข้าออก
ครับผม เฮ้ยไป
ต้นกล้วยเป็นไม้อาถรรพ์ ไม้ค้ำกล้วย ก็เลยแก้อาคมของพวกเราได้ครับ
แกก็เลยตกหลุมพรางพวกมัน ไอ้โง่เอ้ย มีแต่อาคมไม่มีสมอง แล้วท่านฤาษีล่ะ
ตอนนั้นมันชุลมุนครับพวกเราก็เลย
หนีเอาตัวรอด มันจะมีใครตอบฉันได้ไหม ว่าตอนนี้ท่านฤาษีเป็นตายร้ายดียังไง
ท่านอาจารย์ตายแล้วครับ
ฮะ